เบิ่งขนุนปลูกด้วยเม็ดค่ะ ต้นน้อยๆ แต่ลูกดกมาก มีลูกตั้ง 10 กว่าลูก จะโตไหมน้อ ทำไมลูกดกจังเลย น้ำถึง แต่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ค่ะ ปลูกตามมีตามเกิด แต่น้ำนี่บ่เคยขาด เพราะว่าเพิ่นได้น้ำจากการรดน้ำผักค่ะ ขนุน เอาเม็ดมากิน โอ้ย เอาลูกมันมากิน แล้วก็เม็ดมันเหลือก็เหน็บเหน็บเหน็บไว้ มันก็เกิด ปีที่แล้วก็เป็นลูก ลูกอย่างใหญ่เลย แต่ปีนี้ไม่ได้ตัดแต่ง ให้มันอยู่ตามยถากรรมมัน ลูกมันดก ลูกมันเลยน้อย ลูกไม่ใหญ่เหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วลูกใหญ่มาก ปล่อยไว้แค่สามลูก อันนี้ตั้ง 10 กว่าลูกจ้า เฮ็ดจั่งใดน้อ ว่าสิเอาไปซุป หน่วยใดก็คือพอกระเทินแท้ หน่วยนี้ก็ใหญ่โพด หน่วยข้างๆ ก็น้อยโพด เลยบ่พอดีจักอย่าง โอ้ย เลือกบ่ถืก พี่น้องเอ้ย ยายแดงว่าสิเอาขนุนน้อยไปซุปแหน่จักหน่อย มันก็พอกระเทินเนาะ หน่วยน้อยก็น้อยโพด หน่วยใหญ่ก็เม็ดแก่ ก็เลยบ่ได้จ้อย รอให้ซุมที่ว่าอยู่ข้างเทิงเพิ่นใหญ่ก่อน ค่อยเอาไป คิดอยาก บ่แม่นหยังดอก มื้อนั้นยายแต๋วซุปแซ่บ ยายแดงก็เลยอยากลองฝีมือตัวเองบ้างว่าจะอร่อยไหม จองไว้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเอาใหม่